จนกูแบบฟังนะ เขินจนตดเล็ดเอ้ย เขินจนตดลาด โทษครับพี่โทษครับ โทษครับโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับโทษครับ ทำไมครับตามมาจะเอาเหรอครับหรือว่าไง
อะไรนะ
เห็นตามมาจะเอาผมเหรอหรือว่าไง
ก็ได้หมดนะ
ได้หมดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลื่นนะครับถ้าสดจัดอะ
เมื่อวานมึงยังแพ้กูอยู่เลย
อ๋อโอเคพี่ โอเคครับผมว่า <laughs> ขอโทษพี่ชายอันไหนที่ผมพูดไม่ค่อยดีพี่ชายจะถือสารน้องเลยเด้อ น้องเพิ่งเข้ามาพี่
ครับผม อย่าไปต่อยหาต่อยมั่วนะ
นี่ว่าทำยังไงวะบีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้ตาถ้ามึงยังไม่ลุกไปอาบน้ำเดี๋ยวกูจะลุกจากที่นอนไปตบกระบาลมึงเองไอ้ลูกเหี้ยจากอีแหม่มกะหรี่โคกเพชร
พ่อมึงอ่ะแม่มึงอ่ะแม่กูไม่เคยโดเนทให้กูอย่างงี้ แม่กูโดเนทแต่สิ่งดีๆแพงอะไรครับไม่แพงนะสิบหกบาทเองเนี่ย เดี๋ยวลองชิมอีกคำก่อนดูดูดูมันเป็นพวกเลมอน คุณสมบัติเนี่ยบอกตามนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง อ่าไขมันทั้งหมดศูนย์แคลอรี่เอ้ยศูนย์แคลอรี่
สวยพี่สวยให้แหน่
เฮ้ยศูนย์แคลอรี่แล้วเฮ้ย
ห้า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 
มันไม่มีหรอกอ่านผิดมาอ่านผิด
ห้าห้าห้า
ศูนย์ ไขมันหมดโปรตีนศูนย์คาร์โบไฮเดรตทั้งหมดสามสิบเอ็ดกอ นี่ครับ แล้วก็ทำให้หน้าใสไร้สิว ดัชมิล เป็นนมแบบคล้ายๆนมวัวผสมแบบพวกผลไม้ เกือบตายเฮีย